สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะผม วันนี้มาอยู่กับผมอีกแล้วนะ op777x <coughs> วันนี้เสียงไม่ค่อยมีนะ พอดี เพื่อนผมมันได้เป็นนักร้องที่โรงเรียน ผมเลยตะโกนเชียร์ เสียงหายเลยนะ วันนี้เราก็เล่นกับพี่อันนี้ ลืมไปฝึกอ่านเนี่ยครับ ลืมไปฝึกอ่านมา งั้นเรียกพี่น้ำชาไปก่อนแล้วกันนะวันนี้ <coughs> กลับมาถึงบ้านนอนเลยนะครับ เหนื่อยมาก นี่นะครับ อันนี้คือ พี่น้ำชานะครับผม <coughs> โอเค ได้หน้าปกแล้วนะครับ ตอนนี้ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ โอ้ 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 โอเคนะครับ โอเค วันนี้ผมนะไม่ได้ตะโกนนะ มันคอแหบ คอแหบมากๆเลย <coughs> ปกติผมไม่คอแหบ <coughs> โอเค ผมจะไม่พูดมากแล้วกันนะวันนี้ พอดีเสียงแหบนิดหน่อยนะครับ งานวันเด็กปีนี้ ปัญหานี่ ว้าว Amazing มาก โอเคนะครับ คลิปที่แล้ว มีสองภัยพิบัติในครั้งเดียว มีคนเสีย Robux เพื่อสิ่งนั้น เพราะฉะนั้นผมไม่ได้มาเสีย Robux ในวันนี้นะ มาเล่นเฉยๆ โอ้ my god โอ้ คอแหบ โอเคนะบ้านอยู่ตรงนั้น ผมอยู่ตรงนี้ ผมเห็นพี่น้ำชาอยู่ด้านล่างกำลังวิ่งมา แล้วก็ หลบก่อน จะไปยังไงนี่ ตรงนี้ไปได้อยู่ ไปได้อยู่ โอเค โอ้ยเสียงไม่ดีเลย มันน่าจะเป็นแบบนี้อยู่อีก 2-3 วันนะครับ โอเค เราจะล่วงลงไป เดี๋ยวเดินหาพี่น้ำชาก่อน อยู่ไหน นึกว่าไม่รู้นะ อุ้ย อุ้ย โอ้ ดีนะผมไม่ยืนอยู่นั้นนะ โอ้ตายแล้ว no no โอเคนะครับตอนนี้หาพี่น้ำชาไม่เจอนะ ยังอยู่ด้านล่าง โอเค ผมไม่รอดนะครับ <coughs> คอผมก็ไม่รอดตอนนี้ คอผมแห้งสุดเลย โอ้โอเคโอเคนึกว่าโดนดีดนะครับ นั่นมันรถไฟผมจะขับรถไฟได้ ผมจะขับรถไฟให้ได้ ไม่มีใครห้ามผมโอ้ ผมแค้นแค้น แค้นมากๆ อย่าให้คอหายดีนะจะแรปให้ดู โอ้ โอเคนะผมวันนี้เรามาดูเล่นกันนะ อุ้ยนี่มันหนูหนูท่อเฮ้ยหนูท่อ หนูท่อ มานี่ดิ คอแหบอยู่มานี่ อุ้ยหนูท่อวะ หนูท่อโอ้โหโอ้โหดูท่อเฮ้ย เฮ้ย ใครติดโควิดนี่ โอเค โอ้ไม่โอ้ no โอ้ no หนูหนีเร็วหนีเร็ว หนีเร็ว โอ้รถไฟรถไฟโอ้เร็วจังเร็วจัง อยู่ดีอยู่ดี อยู่ดี โอเค หนูท่อหายหนูท่ออยู่นี่ โอ้หลังคาพังโอ้ผมไม่อยู่แล้ว เสียงผมไม่ไหวแล้ว เสียงผมใกล้จะระเบิดแล้วนะ เออไม่มีใครเป็นเพิ่มแล้วก็ดีนะ โอ้คอแหบอย่างด่วน คอแหบมากๆเลยนะ อันนี้อะไรตกรางแล้ว ตกรางแล้วนะผม โอเค เห็นครับตั้งนาน ไม่แม่อะไรนะตกใจอยู่ ปฏิกิริยามันคือปฏิกิริยานะ หนูท่อเมื่อกี้อยู่ไหนละ หนูท่อหนูท่อไปไหนแล้ว หนูท่อ โอเคผมรอดตายผมรอดตาย โอเคพวกเรารอดตาย เฮ้ย หนูท่อ เรียบร้อยนะครับหนูท่อไปแล้ว อ๋อนึกว่าแฮกเกอร์นะครับตกใจ โอเค let's go หนูท่อตามหนูท่อดีกว่า มานี่เลย หนูท่อ What's up man นั่งด้วยดิ โอ้ แต่งตัวเหมือนหนูท่อเลยเออมันก็คือหนูท่อนะครับ แต่งตัวเหมือนหนูท่อได้ไงก็คือหนูท่อเลยนะครับผมเนี่ย ขอโทษนะวันนี้คอแหบคอแหบแหบ โอ้ย นะครับ โอเค วันนี้หน้าปก มีหนูท่อแฮกเกอร์เมื่อกี้แล้วก็ ตรงนี้นั่นนะครับ เยอะมากมาย คนรูปหนู โอเค ร้อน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  อะไร มินเซอุย มินเซอุยเดี๋ยวผมไปฝึกอ่านมา ลองให้ Google Translate อ่าน จะได้อ่านเป็นสักที <coughs> เฮ้ยพี่ นากาเบนเทนเหรอ ขอด้วยดิ นากาเบนเทน เฮ้ย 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 อีกสักตานะผม อีกสักตาแล้วพอเลย เฮ้ย เดี๋ยว ใครตก ใครตก ใครร่วง ฟลาเวอร์ ฮะ ฮะ อยู่ไหน ไม่ ฟลาเวอร์ ไหน ฟลาเวอร์ อ๋อ โอ้ ฟลาเวอร์ของแท้ <laughs> นึกว่า โอเค ไม่มีเสียงหวีด โอเค ไม่มีอะไรในตอนนี้ พี่น้ำชาอยู่ไหนนี่ ยังไง กับหนูท่อโรนัลโด อะไรเนี่ย What happening here? อ๋อ โอเค โอเค ผมไม่อ่านก็ได้ แล้วมัน อ๋อ โอเค โอเค หิมะนะครับผม โอ้ย โอเค หลวงพ่อโรนัลโดอยู่นี่ หลวงพ่อโรนัลโด ไปดีกว่า โอ้ โอ้ ตรงนี้ก็อะไรเนี่ย โอ้ ตรงนี้ก็หลวงพ่อโรนัลโดกับไอ้นี่เนี่ย โอเค ขึ้นด้านบนดู โอ้ ด้านบนไม่เหลือให้ขึ้นแล้ว โอเค มาดูสองคนนี้กันดีกว่า หลวงพ่อโรนัลโด อุ้ย มีหนูทอดด้วย <coughs> วันนี้เข้ามาเจอแต่คนหลุดๆ นะครับผม เออ เฮ้ย คนไทยเหรอ นัดวี หอม อุ้ย แปลกจังเลย ไปดีกว่า หอมหอม ฟินฟิน โอ้โหย หนีเลย โอ้ โอ้พระเจ้า โอ้พระเจ้า รอดได้ไง มันรอดได้ไง มันรอดได้ไง เฮ้ย มันรอดตรงไหน เมื่อกี้เกือบตายแล้ว เหลือได้ไงเนี่ย คลิปเพียงเท่านี้นะครับ คอผมจะได้พักต่อนะครับ โอเคนะครับ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ โอเค